โอเคครับ สำหรับวันนี้ ผมจะสอน การลบขยะนะครับในคอมพิวเตอร์ เมื่อเราเล่นคอมพิวเตอร์ไปสักพักหนึ่งเนี่ย คอมพิวเตอร์ก็จะช้า ทีนี้วิธีการแก้ก็คือเราลบขยะ ในคอมพิวเตอร์ อันนี้ผมใช้ Windows 10 นะฮะ ส่วนมากก็เป็น Windows 10 กันทั้งหมดนะครับ วิธีการก็ไม่ยากครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงครับ เราไปที่ลูกศร ที่เป็น ค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์ตรงนี้ ว่า run นะฮะ แล้วก็กด enter ครับ ทีนี้พอกด enter ปั๊บนะครับ ตรงนี้เราใส่เปอร์เซ็นต์นะฮะ T แล้วก็ TEMP แล้วก็เปอร์เซ็นต์ แล้วก็กดโอเคครับ พอกดโอเคนะครับ เนี่ย ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ ที่นามสกุล .tmp เป็นขยะทั้งหมดแล้ว เราคลิกไป 1 ตัวแล้วก็ Ctrl A ครับ พอ Ctrl A ทั้งหมดนะครับ ก็ขยะมันจะลบ ทีนี้เราลบทั้งหมดเลยครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ delete ตรงนี้เขียนว่า skip นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ skip นะ skip นะ โอเค ทีนี้คอมพิวเตอร์เราก็จะเร็วขึ้นนะฮะใช่ไหม โอเค